ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา รีวิวคนที่เข้าจีเรานะคะ ก็จะมีหลายคนเลยทีเดียวนะคะ ก็นี่นะคะจีนี้นะคะ โอเค ก็มีคนสมัครหกคนนะคะ ก็จะเป็นคนนี้นะคะ ลืมค่ะ คนนี้นะคะ คนนี้ คนนี้ค่ะ คนนี้ นี่นะคะ ก็บอกไปแล้วนะว่าอัดคลิปอยู่นะ โอเคค่ะ ต่อไป นี่นะคะ ก็จริงๆอัดไปแล้วอะแต่ว่ากดผิดนะคะไปลบคลิป โอเค ก็เราก็บอกว่าอัดคลิปอยู่จ้าค่ะ เดี๋ยวจะไปดูนะคะจ้า บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบาย ฮ่าฮ่าพอแล้วค่ะเกิด <laughs> โอเคค่ะ เอ่อโอเค ก็คนนี้นะคะ แอดไปได้นะคะ โอเคก็ตามนี้นะคะ ชื่อนะคะ ก็นี่นะคะ มีหลายคนเลย แอดได้นะคะ แอดได้หมดเลยทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ก็